สวัสดีครับเพื่อนๆ ภาษาญี่ปุ่น sukisugi วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำคุณศัพท์นะด้วยกันนะครับ คำคุณศัพท์นะเนี่ยจริงๆแล้วมีหลายคำมาก พี่ริวเลือกคำที่น่าจะได้ใช้บ่อยมานะครับ เป็นตัวพื้นฐานง่ายๆ ดังนั้น มาฝึกออกเสียงด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ โอเค พี่ริวจะออกเสียงให้เพื่อนๆออกเสียงตาม โอเค พร้อม ลุย คำว่าสะอาดหรือสวย คิเร คิเร ข้อควรระวังก็คือ เขาเขียนเป็นคีเรอิ แต่การออกเสียงจริงๆของคนญี่ปุ่นจะเป็นคิเร คิเร ก็จะมีเพื่อนๆหลายๆคนถามว่า พี่ริวทำไมเขาไม่ออกเสียงเป็นคีเรอิ ก็เพราะว่าคิเรออกเสียงง่ายกว่านั่นเองนะครับ คิเร คิเร โอเค ห้ามเสียงต่ำนะ คิเรไม่ได้นะครับ คิเร โอเค เยี่ยมมาก ต่อมา หล่อ หล่อนะครับ ฮันซัม ฮันซัม เอาจริงๆก็คือหล่อเหลาอะไรแบบนี้นะครับ ฮันซัม เช่น โอ้ พี่ณเดชน์เนี่ยทำไมถึงฮันซัมจังเลย อ้อแน่นอนอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะครับ โอเคเนาะ ต่อมาคำว่าใจดี ใจดีตรงนี้ก็คือใจดีต่อผู้อื่นนะครับ พูดอย่างนี้ครับ ชินเซสึ ชินเซสึ ใจดีต่อผู้อื่นยังไงเหรอพี่ณเดชน์ ก็คือสมมติว่ามีคุณผู้หญิงท่านหนึ่ง อยู่ในรถไฟลุกให้เด็กน้อยนั่ง แบบนี้ครับ เป็นคนที่ชินเซสึมากเลย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าใจดีต่อผู้อื่นนะครับ ชินเซสึ เช่น อ้าว ทำไมพี่ณเดชน์ถึงชินเซสึจังเลย มาสอนคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ให้ด้วย อ้าวแน่นอนอยู่แล้ว พี่ริวก็ต้องชินเซสึอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย โอเคนะครับ ใช้แบบนี้เลยเนาะ ชินเซสึ ชินเซสึ โอเคนะ จำแล้วเนาะ ต่อมา คำว่ามีชื่อเสียง ยูเม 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 ถูกต้องครับ เขาเขียนเป็น ยูเมอิ แต่คนญี่ปุ่นออกเสียงจริงๆจะเป็น ยูเม ยูเม ดังนั้นเพื่อนๆก็พยายามออกเสียงให้เหมือนคนญี่ปุ่น โอเคนะ ยูเม ต่อมา ง่าย คันตัน คันตัน ง่าย นะครับ ต่อมานะ ว่าง ว่างตรงนี้ก็คือไม่มีอะไรทำ โอเคนะ หิมะ หิมะ เหมือนคำว่าหิมะของภาษาไทยถูกไหม หิมะ หิมะ คำว่าหิมะก็คือไม่มีอะไรทำว่างแบบไม่มีอะไรทำ ดังนั้นเพื่อนๆควรที่จะหลีกเลี่ยงการใช้คำนี้กับผู้บังคับบัญชา เช่น คนไทยจะพูดใช่ไหมว่า เอ่อ ไม่ทราบว่าตอนนี้ว่างไหม รบกวนเซ็นเอกสารให้ฉันหน่อย แล้วเราไปเข้าใจว่าคำว่าหิมะ แปลว่าว่าง จริงๆแล้วเนี่ยก็คือว่างแบบไม่มีอะไรทำ จะกลายเป็นแบบนี้ครับ อ๋อ ประธานบริษัทตอนนี้หิมะไหม พอดีว่าอยากให้เซ็นเอกสารนี้หน่อย คนญี่ปุ่นจะรู้สึกแบบนี้ครับ เอ่อ ขอโทษครับ ตอนนี้คุณไม่มีอะไรทำใช่ไหม ดังนั้นช่วยเซ็นให้เราหน่อยสิ อะไรแบบนี้ โอเคนะครับ เพื่อนๆก็ไปลุ้นเกรดแล้วก็ลุ้นโบนัสกันในสิ้นปีนะครับ <laughs> ดังนั้นหิมะส่วนมากจะใช้กับตนเองนะครับ ใช้กับตนเองหรือใช้กับคนที่เป็นลูกน้อง หรือเป็นเด็กน้อยกว่าเรานะครับ เช่นคนญี่ปุ่นเนี่ยจะใช้กับเราบ่อยนะครับ เอ่อ ตอนนี้หิมะไหม ถ้าหิมะมาช่วยฉันหน่อยสิ อ่า ตอนนี้ว่างหรือเปล่า ไม่มีอะไรทำใช่ไหมล่ะ มาช่วยฉันหน่อยสิ คือเขาจะพูดประมาณนี้นะครับ ดังนั้นถ้าผู้ใหญ่พูดหิมะกับเรา คือด้วยวัฒนธรรมเขาใช้ได้ แต่เด็กน้อยหรือผู้น้อยจะไปใช้กับผู้ใหญ่ว่าหิมะเดสกะไม่ได้นะครับ เพื่อนๆลองใช้ก็ได้นะ ถ้าสนิทกับคนนั้นนะครับ แต่ถ้าไม่สนิทแนะนำนะครับ อย่าใช้คำว่าหิมะเดสกะนะครับ มันจะกลายเป็นว่าคุณว่างไม่มีอะไรทำใช่ไหม โอเคเนาะ อันนี้จำไว้นะครับ แล้วพี่ พี่ณเดชน์ แล้วถ้าอยากถามว่าว่างไหมช่วยเซ็นให้หน่อยจะพูดว่ายังไง โอ้ง่ายเลย เพื่อนๆเดินไป แล้วพูดคำว่า ซื้อมีมาเซ็น ซื้อมีมาเซ็น ให้พูดคำนี้ก่อนนะครับ ซื้อมีมาเซ็น ขอโทษที่จะเสียมารยาท ถ้าพูดคำนี้แล้วเราสามารถเสียมารยาทได้เลยนะครับ <laughs> โอเคนะ ซื้อมิมาเซ็น แล้วก็ขอให้เขาเซ็นให้หน่อย ไซโอเนไงชิมัส อะไรแบบนี้ใช้ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปบอกว่า เอ่อ ฮิมาเดสกะ ไซกุดาไซมาเซ็นกะ อะไรแบบเนี้ยนะครับ ถ้าพูดแบบนี้ก็คือ อ่า ไปดูเกรดไซสิ้นปีได้เลยนะครับ โอเค ตัวใครตัวมันนะครับ ต่อมาคำว่าเงียบครับ เงียบพูดตามนะ ชิซึกะ ชิซึกะ ถูกต้องครับ ชิซึกะจันนั่นเอง ชิซึกะคือเงียบนะครับ คึกครื้น นิกิยากะ นิกิยากะ ออกเสียงยากนิดนึงนะ นิกิยากะ นิกิยากะ โอเค เก่งมากครับ เก่งก็คือ โจซึ โจซึ คำว่าเก่งหรือโจซึเนี่ยเอาจริงๆแล้วเขาคือเหนือชั้นนะครับดังนั้นเราเอาไว้ใช้ชมผู้อื่นนะครับโอ้อันนี้เนี่ยเธอโจซึมากเลยเธอเหนือชั้นมากเลยอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนมากจะไม่ใช้ชมตัวเองว่าเนี่ยฉันโจสึนะ นะครับนอกจากเด็กๆนะครับหนูๆที่เป็นแบบเด็กอนุบาลหรือป หนึ่ง ปสองอะไรเงี้ยเขาก็จะใช้คำว่าเนี่ยボク上手ใช่ไหมอะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ย จะไม่ใช้คำว่าโจสึในการชมตัวเองเพราะว่าอะไรครับเพราะว่านี่ฉันเก่งเรื่องนี้นะจะบอกให้ เนี่ยฉันเก่งมากเลยนะ มันน่าหมั่นไส้เนาะ <laughs> ดังนั้นโจซึเป็นคำไว้ชมผู้อื่นจำแบบนี้เราจะได้ไม่พลาดนะครับต่อมาคำว่าไม่เก่ง เฮตะ เฮตะด้อยกว่าฉันนะครับก็คือด้อยชั้นนะครับนั่นคือพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นคำกลับกันกับเหนือชั้นนั่นเองนะครับพี่ริวนึกภาษาไทยไม่ออก ไม่เก่งเฮตะ ถ้าเราพูดคำนี้กับคนอื่นจะเป็นการโจมตีคนอื่นนะครับซึ่งจะเสียมารยาทเนาะ นี่ทำไมเธอไม่ได้เรื่องเลยทำไมเธอไม่เก่งเท่าฉันเลยทำไมเธอได้แค่นี้เหรออะไรแบบนี้มันจะประมาณนี้เลยดังนั้น เฮตะไว้ใช้กับตนเองเพื่อนๆจำไว้นะอะไรที่ชมใช้กับคนอื่นอะไรที่ว่าใช้กับตนเองถ้าเพื่อนๆจำตรงนี้เราจะไม่เสียมารยาท โอเคนะครับจำไว้เนาะ ต่อมาคำว่าชอบครับออกเสียงตาม ซึกิ ซึกิ ซึกินะครับคุ้นๆใช่ไหมซึกิยากิ ซึกิแปลว่าชอบยากิแปลว่าปิ้งย่างซึกิยากิปิ้งย่างตามใจชอบนั่นเอง โอเคนะครับต่อมาคำว่าเกลียดครับ คีไร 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 โอเคนะครับคีไรแปลว่าเกลียดนะครับซึ่งคำว่าเกลียดเพื่อนๆน่าจะรู้เนาะเป็นคำศัพท์เชิงลบดังนั้นปกติแล้วเด็กๆจะใช้กันนะครับแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่เข้าสังคมแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ใช้คำว่าคีไร โอเคนะครับเพราะว่าคำว่าเกลียดเนี่ยมันจะดูเป็นแบบแนวรุนแรงไปหน่อยนะครับเราต้องเรียนรู้คำอื่นๆที่จะมาทดแทนเช่น สุกิเดวะอาริมาเซ็นสุกิจาไนสุกิเดวะไนอะไรแบบนี้เดี๋ยวไปเรียนกันทีหลังนะครับสุดท้ายคำว่าสำคัญ ไทเซสึ ไทเซสึ คำว่าไทเซสึจะใช้แบบนี้ครับไทเซสึนาโมโนะสิ่งของที่สำคัญต่อเราไทเซสึนาฮิโตะ บุคคลที่สำคัญต่อเราอะไรแบบนี้นะครับ โอเค วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ เราเรียนรู้คำคุณศัพท์นะด้วยกันนะครับ เราจะเรียนแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ เรียนรู้คำศัพท์ไปออกเสียงวิธีการออกเสียงที่ถูกต้องเรียนรู้วัฒนธรรมแล้วก็มารยาทบ้างอะไรบ้างนะครับ โอเค วันนี้เราเรียนกันประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกสนุกหรือชอบนะครับ ช่วยกดถูกใจกดแชร์ แล้วพิมพ์ในคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าพี่ณเดชน์สอนดีจังเลย ทั้งเก่งหน้าตาดี เสียงก็หล่อแถมยังรวยอะไรแบบนี้นะครับ พิมพ์อะไรก็ได้ชมมาเยอะๆนะครับ พี่ณเดชน์จะได้เหลิง แล้วพอพี่ณเดชน์เหลิง พี่ริวก็เอ้ยไม่ใช่พี่ริวสิ พี่ณเดชน์ก็จะมาสอนบ่อยๆ โอเคนะครับ โอเคนะครับ อ่า เมื่อกี้ อ่า พี่ริวไม่รู้จักนะครับ พี่ริวไม่รู้จัก พี่ พี่ชื่อพี่ณเดชน์นะครับ ไม่ใช่พี่ริวนะครับ ขอโทษครับ <laughs> โอเค สำหรับวันนี้พี่ณเดชน์ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมามาตัก บ๊ายบาย